สวัสดีครับผม วันนี้เช้าๆก็ มายืนอยู่หน้า เขาเรียกอะไร เขื่อนนะหน้าเขื่อนนะบนตอม่อครับ ฝั่งบางกระเบานะ มาดูเผื่อมีปลาแรดล่องนะ ปลาแรดปลากายครับ ปลากายนี่ตัวใหญ่ๆดิ เห็นลมมันนิ่งๆก็เลยลองวิ่งมาดูครับ เผื่อจะ ได้สับสักตัว ที่แรกว่าจะยืนบนสะพานนางนวลแหละ เลยวิ่งเลยมาก่อน มาดูตรงนี้ก่อนถ้าไม่ work ค่อยไปขึ้นบนสะพาน น้ำกำลังขึ้น ไม่โดนอีกวะ โอ้โห มันน่าโดนแล้วเนาะ มันจะมีอะไรที่ง่ายกว่านี้อีกไหม ปากกายเนี่ย เขื่อนตรงนี้ตัวเบลอเลย มันก็หลอกไปหลอกมาอยู่นี่แหละ หลอกให้เดินอยู่นี่แหละ พี่ยืนอยู่ตรงนู้นก็ดีอยู่แล้วเอ้ย มันดีอยู่แล้ว นี่ไงปลากายเน่าเนี่ย เฮ้ยมันไม่ตายเปล่าวะ นั่นไงยังไม่ตายจริงๆด้วย ว่าแล้วเห็นกระดุกกระดิก เห็นเหมือนกระดุกกระดิกได้ ว้า เรียกว่าปลาตาย เอ้าลอยเน่ามาเลยลอยเหมือนปักปลานี่ตายเลย โถ่เอ้ย ปลามันจะตาย โอ้น้ำนอกน้ำเค็มแน่เลย ตายแล้วครับไม่ <laughs> ลอยมาให้ยิง <laughs> บทจะได้ก็ได้เฉยๆครับลอยมาผมนึกว่าปลาตายนึกว่าปลาติดตะไคร่ตดทิ้งตายเน่า ลอยมาเลย ฮะมองดีๆเหมือนครีบมันคือ ครีบมันยังขยับอยู่ แม่ เมื่อวันก่อนผมก็เจอไงปลาแรดตัวสัก3 โลลอยอย่างนี้เลย ลอยแบอย่างเงี้ย จังหวะไม่ดีผมเอายางลงพอดีเลย เอายางลงก็ อดเลย โอ้จะได้เลยช็อตนั้น ลอยแบมาอย่างเงี้ยตัวสัก3 โล ไปครับผม อยู่ข้าวแล้วเหมือนกันแหละ น่าจะ8 โมงกว่าแล้วโทรศัพท์ก็ลืมมา ออกมา เกือบ7 โมงครับนี่น่าจะ8 โมงกว่าละ ปลากายตัวเดียวครับฟุกด้วย นี่ถ้ามันไม่ลอยเน่ามาเราก็ไม่ได้ยิงหรอกยิงปลาไม่โดนเลยปลากาย 2-3 ตัว3 ทีมั้งที่ยิงไป ไม่โดนเลย ไม่ง่ายเลยที่ยิงปลากาย ปลากายขึ้นดีครับกับหน้าเขื่อนบางกระเบาเนาะฝั่งตรงข้ามวัดครับ นู้นวัดอยู่นี่ ผมมายิงฝั่งนี้ ฝั่งต่อหม้อนี้ ปลากายขึ้นดีครับ ตัวใหญ่ๆด้วยแต่ยิงมันไม่โดน กลับก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ สวัสดีครับผม